โอ้ โห เสาเด้อลูกพี่เสาเด้อ เอ้ โอ้ โอ้นี่ครับ โอ้ ยาวเหยียดเลยครับ ในวัดก็น่าจะเต็มแล้วครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีซอยอยู่แต่ว่ามันแฉะครับ โอ้ร็อกกี้นี่สวยจริงครับร็อกกี้นี่ ผมนี่อย่างชอบเลยครับ โอ้ เบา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 ลูกพี่เบาโอ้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 แรงแท้โอ้โอ้โอ้ โอ้ เบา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 โอ้ ยอดเลยครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นึกว่าไม่มาครับนึกว่าไม่มา
พอดีลูกน้องลา
โอ้
ไอ้ก๊อกลาก็เลย
จัดเลย
มาเลย ลาไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
ไปดีเลยลูกพี่ ไปดีเลย
เดี๋ยวได้เอาไปโครมาล่าพี่มดสวัสดีครับ
ที่เด็ดของงานเลยครับคันนี้ ถ้าคันนี้ไม่มานี่
เอ้ยเดิมๆนี่
คันนี้ไม่มานี่ไม่มันครับเนี่ย ดูหน้าคนขับกับดูท่อครับ เป็นไงเป็นไง ว่าไง สุดจริงครับ วัยรุ่น360นี่ เอียวรั่นทุ่งจับเชิบ นี่อะไรวะ อย่างเท่เลย
ไม่เอาทราย สวัสดีครับ
โอ้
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 ใจกิน
โอ้ มาได้ครับมาได้ครับ คันนี้มาทีไรนี่ จัดจ้านนะครับย่านบ้านกรวดนะครับผม
เลยขับเลย โอ้ยขากับเป๋ขับเป็นหรือเปล่าเอาดูนะเสียพิษจะขับเอา
เอา
ใส่เกียร์ถูกปะเนาะเบียร์
เออลองคันเร่งก่อนเออลองคันเร่งก่อน เออ
ไม่เป็นอย่างเงี้ย
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
โอ้ สู้เกมผมไม่ได้หรอกใช่ไหม ทำไมมันเร่งเนี่ย
รถแต่งเนาะ
ได้ ใช่
โอ้ สุดจัดเลยพี่น้อง โคตรแรงอ่ะ
เอาครับฮะ เจ็บขา
เจ็บขา
ขาบวม เอาพี่พุทธลองดูเอา
เอา
เอาก็ขับต่อแถวมาเลย
เออครับ ลองดูสิมันเป็นยังไงมันพอได้ซื้อกับเขาไหมเนี่ย
ตัวดูว่ามันออกตัวได้หรือเปล่า
เออ เบรกมือได้ลูกพี่เบรกมือ
เบรกมืออย่าลืมนะเหมือน
เบ
F700 อ่ะ
รกมือได้ เดี๋ยวอายเขาตายหาเลย
เบรกมือนะ
ขึ้นไปบอกบนรถเบรกติดอายเขาตายหา
เอาไม่บอกผมไม่บอกว่าเกียร์เหมือน 1.9 อ่ะ เคยขับไหม 1.9 เอาพี่พุทธ 1.9 เบรกมือด้วยเด้อ
เออเบรกเลย แน่
หลักเหมือน 1.9 อ่ะ อย่าดับนะดับเสียชื่อนะคลัตช์ต่ำด้วย
แน่ ดับเลยพี่น้อง
บอกว่าคลัตช์มันต่ำ
แน่ โอ้โอ้ เรียบร้อยเลยครับ ขับเป็นไหมลูกพี่ขับเป็นไหมนี่ โอ้ ว้าว้า เมง
สามเลยแบบโอ้
ใครขับคันนี้แม่งแรงทุกคนเลยว่ะ นี่น่าจะเป็นทีมงานสารคามครับเสียท็อปนะครับนี่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวรันทุ่งเจิบเชิบนะครับ แหมรถเต็มลานวัดเลยครับ รถไถมีเป็นร้อยครับ คนขับมีเป็นร้อย เออ อย่างนี้เลย ใช่ไหมใช่ไหม เฮ็ดดีเฮ็ดดี มาดูช่างเอี่ยวครับถอยตรงนี้เขาโตออกนะนี่ มันใช่ไหมลูกพี่ ที่เด็ดของงานเลยครับนี่ โอ้เอี่ยวรันทุ่ง
3592ช่างวีโก้ปิดประตู
เฮ้ยมันใช่ไหมนี่มันเขาโตออกด้วยนี่ เออ เอาเลยบ่
ใครพูดเลย
มาแล้วครับมาแล้ว
ทำไมแต่10 ล้อเขาไม่ทำแบบโหด
ถอยเด้อถอยเด้อ
ใจเย็น
เรียบร้อยเลย
ไปแล้วเรียบร้อย
มันจมเด้นี่
ขอโทษนะพี่ผมบอกช้าเกินไปครับ เวลาก็บอกกันพี่
เดินหน้าก่อน โอ้ นี่
ใช้แล้วมาตักเอาตรงนี้นะ
เป็นไหน
สุดยอดครับผมเสียเอี๋ยวลั่นทุ่งนะครับ ทางสิ่งเป็นนะวันนี้สุดยอดครับผม
ว้าว แอง เออ ปีนี้แล้ว
ไม่ต้องตกใจนะเขาไม่ได้เอาช้างมานะครับหลังรถนะครับมาแต่งเพจมาเฉยๆ
ตกตกทางเลยพี่น้อง แกนี่สุดยอดเลยครับ
ตรงนี้โหหน้ามืดอยู่เป็นเบาหวาน
เอามาใส่ไปนี่ก่อน โอ้ แหม ช่างเอี่ยว มีอะไรให้ลุ้นตลอดเลยครับนี่โอ้มีแต่ตรงที่เอาตอออกเลยมั้งนี่ ตอนนี้
ด้านหลังช่วยกันดูด้วยนะครับผม
เลยเลยเลย
แถวบ้านผมเวลาแก้มเหล้าผมไม่ใช้อันนี้ทำ หยอกหยอก ครับผมขอบคุณมากครับ รู้สึกว่าครอบครัวด้วยนะครับผม
อีกอีกอีก อีก
ต้อนรับอย่างดีเลยครับ
อีกอีกอีก
เอา
ไปอีกเอ้ย
ต่างประเทศมันรับ
ไปอีก
ไถมีโซ่ไหม
เลยวันนี้สิงคโปร์
มีเอารถไถดึงเอาบ่
ใช่รถไถเอารถไถกลับลำก่อนไง
มีโซ่ไหม
คันไหนไม่ได้ใส่พานมาบ้าง
อ่ะเดี๋ยวจะตัดลูกตรงนี้นะครับแล้วก็รถไถดึงเข้าเพราะว่าตัวแม่มันเข้าไม่ได้ครับตรงนี้ น่าจะจมแน่นอนแม่ เจอช่างฮะ เดี๋ยวรถไถดึงเข้าเอา ดึงลูกมันเพราะว่าแม่มันเข้าไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจม
จมเลยเลย
<laughs>
โอ้ โห เสาเด้อลูกพี่เสาเด้อ แหม โอ้ ไม่มีรถไถดึงให้ครับ โอ้มันจะชนตอนี่เลย โอ้ โอ้ โอ้เป็นไหนเป็นไหนลูกยานเลย พอแล้ว เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้แหละ สวัสดีครับ เดี๋ยวรันทุ่งครับแหมที่เด็ดเลยครับงานบุญครับแกก็บ้าๆบอๆของแกอย่างนี้แหละครับ อย่าไปถือสาแกนะครับ รุดแล้วครับโอ้ โอ้ต้องหลบนะต้องหลบนะ โอ้
ช่วงนี้รับชมเสียเหี่ยวไปก่อนครับผม
เฮ้ย ยกล้ออีกแม่ง ไปแล้วครับพี่น้อง
ของแท้
โอ้ของแท้เขาบ่ปากครับ เป็นไหนเป็นไหน แม่ เฮ้ยมันจะไปโดนกระจกนั่น โอ้ แหมงานนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับคุณ โบกรถหน่อยโบกรถหน่อย จอดนี่บ่ โอ้ อันตรายครับ ต้องช่วยดูกันนะครับ พอแล้วมั้ง พอแล้ว พอแล้ว แต่โคตรลั่น สุดยอดครับ เออ เดี๋ยว ผมมีมาม่าให้เด้อ
ได้ ได้ ได้
รถกระบะ
เป็นคนกลับบ้าน อ้าว ทำไมคุณพูดอย่างนั้นล่ะ อาบน้ำไหม คุณชาติ ทำไมคุณพูดอย่างนั้นอ่ะ คุณอาบน้ำหรือเปล่า
ล้างหรือยัง ล้างหรือยัง
ล้าง ล้าง
ล้างหรือยัง
ไม่ได้ล้างเมื่อเช้า
รีบ รีบ
ถ้ามาม่าเยอะ เอาขึ้นรถผมเลยนะพี่วุฒิ
เราเอาทรายมาบริจาค ไม่ เอาทรายมาบริจาค แต่เราเอามาม่ากลับไป นั่นแหละ เพื่อทดแทนกันไง
ใช่ ใช่
เออ
ช่วยกันนะ แกเอาไมโครมาตักด้วยนะ
สุดจัดเลยครับงานนี้พี่น้อง โอ้
เอา
เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องนะครับนี่
ยูทูบเบอร์มาถ่ายรูปตรงนี้หน่อย โอ๊ย